แล้วสิบนิ้วขอกราบกรมประนมใส่เหนือเสียนผู้ขาเรียนนำคู่สุวรรณมาแล้วผู้นั้นคือดวงแก้วที่มีแววล้นลื่นศิษย์ขอย่อยกขึ้นมือน้อมใส่เสียนบอนได้ยังบ่เพียนเรียนบ่ท่านเห็นคู่นั้นเป็นคนสอนสู่ตอนจนลูกคู่เป็นคนสอนขากอกากอไก่ศิษย์บ่หูตัวใดคู่เป็นผู้ใส่สีให้ดีได้สุวรรณนอกจากนั้นการขีดหรือเขียนศิษย์ก็เรียนนำคู่จะงานเป็นเขียนได้คู่เป็นคนสอนให้แนวใดคู่สุยางสี่หนทางให้ขาวิชาใดใส่ตัวดีและสัวคู่ก็คอยเพียรสอนหวังให้ศิษย์ของตนได้ดีมีนาขั้นศิษย์ได้ดีมาผู้เป็นผู้สอนสี่ก็มีใจสมซื่นบ่ได้หวังแนวอื่นหวังแต่เพียงอยากให้ลูกศิษย์ได้เด่นดีผู้ข้านี่ขอระลึกถึงบุญคุณอาจารย์ดีซาผู้สั่งสอนความรู้สาธุเด้อคุณครูข้าขอย่อมือไหว้ถวายก่อนนอนนำลูกศิลำอยู่ดีมาสี่สองทางมาแนบข้างในวางวางเสียงสำเนียงบทก่อนบอนจ่าหรือเว้าเขามาสู่สัตตูมาแข่งมาแย่งลำสิงลิงขาหาลำอ้อเลือดลำพร้อมทำคุณครูอ้อเลือดลำพร้อมทำคุณครูมาสู่มาสักดังคำว่อนวาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในโลกากวงให้มาเยอะลิงลำคุณพระพุทธพระธรรมทั้งพระสงฆ์พระพร้อมขอน้อมมัสการทั้งเจ้าที่เจ้าบ้านพร้อมทำเทวาเทวดาอินพรหมซอยสู้โตขาเทวบุตรสนาเทวดาสันสีกับแม่เจ้าธรณีพญาคุดนาคน้ำเน่ากามดินใดสิงอยู่น้ำตุ่นไม้มวนมัวลักมาเหสักลักเมืองให้ซอยสู้น้ำอยู่ให้คนดูลืมแจ้งการแสดงฟอนเอวแนวใดดีเลิศลำไม่มาคำลำแย่งขอให้สมมาตรแมงขึ้นสื่อเรือยนปากกุดในดินแดนแผ่นปัตตภีพื้นลำเหมือดขึ้นอย่ามีลาดึกมาอย่ามีลอยไปฟังสาวน้อยหลงโอ้ยน้ำบาปสีสั้นดอกทาว่าแคนทั้งหมอแคนก็จะมีทั้งละให้มาไปน้ำกากมกันน้อมล้อมคนฟังนางล้อมเห็นพ่อว่าดีนะบัดนี้ได้ลืกมีชัยณบัดนี้ได้ลืกมีชัยให้มาไปเด้อแคนแมนเสียงเลี้ยงนิ้วเสียงลำเหนียวเสียงแคนเล่นแต่ให้มาแน่ข้างนั้นหัวยุ่งใส่หลานผู้อยู่บ้านนอนเงียงหูฟังผู้อยู่บ้านนอนเงียงหูฟังเอมาลึงตึงต่างยางลงเฮียนแล้วแถวทางพี่ก็ยินดีพร้อมพำพ่อใหญ่กำหล่อหม้อหลงจอพางวยแม่ใหญ่สวยเขียวหมากลืมค่ายแม่ใหญ่สวยเขียวหมากลืมค่ายเอามือบ่ายหำหลานว่าแม่นยาสีเขียวสาวฟังเลยอยากขอแนวเมื่อวางสาวฟังเลยอยากขอแนวเมื่อวางบัดหาเมื่อหอดบ้านหลงเด้าใส่ฟาง อ่ะ เมื่อสิบนิ้วหมอลำวงเดือนขอกราบแทบเท่าคุณพ่อคุณแม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอื้อยอ้ายยิงไส้สุขผู้สุขคนแม่ป้าพ่อลุงผู้สูงผู้ต่ำผู้กำผู้ขาวผู้ยาวผู้สั้นผู้อ้วนผู้พี่ผู้ดีผู้จอยมานำกันสองสามคนเป็นหมู่มือดีมาฟังหมอลำครูแล้วก็หมอลำก่อนมาฮอดแล้วจังสี่บ่มีแนวสีมาตอนมาฝากนอกจากเสียงลำเสียงแค้น คันเสียงลำเสียงแค้นจังสี่บ่เป็นตาฟังกะหูบ่เป็นตาดูแก่ตากับมือสิบนิ้วหมอลำวงเดือนขอกราบแทบเท่าไว้สักก่อนเด้อพี่น้องเด้อให้กะยาเฝ้าตีดีกะยาเฝ้าย่องให้ไว้หูฟังหูไว้สักก่อนการลองการลำสีตีนยังยอมผาดนักปราชญ์ต้องยอมรู้ยอมหลงหงคำยอมถือกวงควยบักตูยอมตื่นไทย คุณผู้ฟังลำเอ่ยสิภาษาอย่างใดแต่คนยังสองขาน้อแม่น้อบาดว่าคุ้ยไทยนาสีขาก็ยังลมและผัวเมียคมกันแล้วแทงลงไปก็ยัง เปิน และเมียบ่จับใส่ให้บ่มีเขาว่าไงได้พอลุงเอ้ย น้อ น้อ โอ้ยน้อ นา ละนาม อ่ะประเพณีไทยก็สวัสดีครับก็ผมขอคำนับพวกขันทงฟังอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังก็ขอลาค่าละวะมือนี้ละกับผมวงเดือนมาพอหน้าพอตาทานผู้มีเกียรติมานางอีกนางเบียดกันอยู่สันหลอนส่วนว่าผู้เพิ่นนอนกอดเมียอยู่บ้านก็สวัสดีทานไปตามสายลมขั้นได้ยินเสียงผมเว้าจดเว้าเล็งยกสองขาเข่งๆก็จังมาฟังลำตัวของผมบ่ได้มาประจับนานที่ปีเถือว่าบ่เสื้อมืออื่นมือศีลผมบ่หือคำบ่จ้างมาใหม่มือนี้ย่าพ่อใหญ่เจ้าภาพศรัทธาเพิ่นได้จ้างผมมาให้ฟังคักๆบ่ไม่ได้ไปลักไปต้มไปแกงจ้างผมมาแสดงด้วยเงินหลายบาทแล้วยังอนุญาตให้ปีไผ่โฮหรือสิลูกกินโยใส่น้ำก็ได้แต่ว่าหามบ่ให้แก้ผ้าป้าหามอยากอายสาวหมอลำศรัทธาเพิ่นว่า นอกจากนั้นสิเฮ็ดหยังกะยาบ่ห้ามจักแนวหรือสิเมื่อเล่นแอวกับลูกแม่เฒ่าก็แล้วแต่ใจเจ้าผู้เพิ่นมักของข้าวหรือสิยกสองขาวเปิดขึ้นดำหนึ่งเลยจะง่ายลงตึงผู้เพิ่นมักเสียงท่อนบ่ฟังลำพ่อก่อนนอนมิดจีรีนี่ก็เป็นหน้าที่ของไผของมันมือนี่มาพ่อกันขอบคุณยังไงพ่อกันไม่คือน้ำเห็นป่าเนื่องจากว่าศรัทธาทำบุญสร้างกอเพิ่นได้ไปติดต่อหมอลำทั้งสองมาประคับประคองลำตู่ฝีปากส่วนผู้สร้างนันหากเลือกได้หมอเดือนส่วนว่าผู้ที่มาประสั้นขันแข็งสิมาสิ่งตำเนียงเสียมเปลี่ยนหมอลำนี่คือแม่บักหำขี้กลมนมใหญ่ คันสิว่านมเหี่ยวย่านเราเครียดพี่น้อง อ่ะมาเห็นกันไหมว่าหลายใหญ่ดอก เปิดโอกาสให้หมอลำมานู่นมาเว้ากับพี่กับน้องบ้านเจ้าของก่อนนอสิไปนามาหลังก็ได้เดินก่อนหามองลุงหมอแคน แม่นว่าเดือนางขันตุกกุดจอนอุทาหอนย้อนกายตุกกุดจอนอุทาหอนย้อนกายพี่ชายลำวัดเจ้าหันหนาวใส่แขนออกท่าแอนทำท่าน้อยนายออกท่าแอนทำท่าน้อยน้อยขยายเปลี่ยนสำเนียงท่าเด่นเพนกูด้วยแขนเล่นท้องทรงออกท่าเป็นจังหวะบาดฟอดระบำใหญ่กายเพลงเสียงบรรเลงนี่ร้องเพลงกล่อมใจเสียงบรรเลงนี่ร้องเพลงกล่อมใจเสียงสดชื่นตาได้ตัวจันได้บรรเลงเสียงเพลงร้องทำน้องฟอนแอนเสียงเพลงร้องทำน้องฟอนแอนทุกขาขึ้นยายายเดินถ่ายสายตัวออกตาโยกผู้สาวลำเลมองทั้งสองมือท่าทางเกินกดซับจังว่าลูกสวนสีพันดอนย้อนกายปมียานดอกไอ้การท่าตาทางหรือเด้อแม่หรือสีมักแบบสร้างเทียมแม่อยู่ในดงคงจังหวะสำเนียง สำเนียงออกขาแขนฟอดบาละครเขาเล่นในวงยิ้มใส่ลำแบบสาหรือไว้เกินว่ามันเก่งเหี่ยวเปียวแท่กว่าคนหรือหรือพอหรือสิมักโยนโยนเงินมนจังหมาหมูพี่ไม่ลำเป็นหลายวิธีทาดอกก็ใครบ้างจากว่าการเขาใจลำไว้ขอนแก่นพร้อมทั้งขาทั้งแขนจะวาอยู่ต้องตอนเขาเอฟทรงหรือสีออกทาโค้งแบบจังลำตันลำเป็นสารพัดลูกทรงพ่อใส่จังหวะไว้ลำเมียผู้เกี่ยวผู้เจริญจังหวะลมบัดเท้าเสียงเอาว่าคือดีสุดนาสู้จังหวะไม่ทันสมัยสอบทั้งใดทำตับตั้งใจฝูงทานเกินสำนานทางนี้ผู้ลำดีได้ของเป็นจังหวะถูกต้องลำใดดังกันนับหนึ่งสั้นสมซื่อหมอเดือนกะบาเด่นสมควรท่าทั้งพอใส่การลำไว้การลำซาจังหวะจังวางจังวางลำมางลำหมุนมาลำถูสาเต้นลำเล่นใจแค่มีตั้งแขนขายอดน้ำกันยาวยาว อ่ะ ฟังเรื่องฟังไล่หมอลำผู้ยิ่งสักก่อนพี่น้อง สีหน้านวลแค้นส่วนไว้ก่อน
ค่ะ